FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ FB แบตเตอรี่คุณภาพดีไฟแรงใช้ทนใช้นาน มาตรฐานเกรดพรีเมียม มีทั้งแบบแห้งและแบบน้ำใช้ได้กับรถทุกชนิด FB แบตเตอรี่ของแท้ต้องที่ปราการยนต์ทุกสาขา เราได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการจากบริษัทสยามฟลูกาวาเทรดดิ้งจำกัด และเรายังเป็นผู้แทนจำหน่ายแบตเตอรี่ทุกยี่ห้อ เรามี GS แบตเตอรี่ยูอาซ่าแบตเตอรี่และอีกมากมายจำหน่ายราคาโรงงาน ปราการยนต์มีศูนย์บริการมาตรฐานรองรับในจังหวัดพัทลุง ซื้อแบตเตอรี่ทุกลูกรับประกันคุณภาพ รับปรึกษาดูแล ตรวจสอบแบตเตอรี่ด้วยเครื่องมือมาตรฐานจากโรงงาน เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดปราการยนต์ ชื่อนี้คุณมั่นใจในความเชี่ยวชาญทางด้านแบตเตอรี่รถทุกชนิดทุกยี่ห้อ เรื่องแบตเตอรี่จำชื่อไว้ให้ดี ต้องปราการยนต์แบตเตอรี่เท่านั้น สำนักงานใหญ่อยู่ถนนเอเชีย เยื้องโลตัสพัทลุง สาขารอง อยู่ถนนบายพาสหรือถนนมโนรา ในเครือหลังธนาคารกรุงศรีอยุธยา ในเครือถนนชัยบุรี ทางไปควนกรวด ID Line 081 478 5164 ติดต่อสอบถามได้ที่คุณปราการโทร 081 478 5164